สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับครูกั้งอีกเช่นเคยนะคะ สามารถติดตามครูกั้งได้ที่ช่อง YouTube นะคะครูกั้งปฐมวัยนะคะ วันนี้ครูกั้งมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เราจะทำวิดีโอสื่อการสอนสำหรับเด็กของเรานะคะ แต่ว่าการทำวิดีโอแต่ละครั้งยากเย็นซะเหลือเกินเนาะว่าไหมคะ วันนี้ก็เลยมีโปรแกรมมาแนะนำนะคะ ทำคลิปวิดีโอง่ายๆ ฉบับครูกั้งเลยนะคะ โปรแกรม OBS นะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปตรงฉากนะคะ ตรงเครื่องหมายบวกอยู่มุมด้านล่างซ้ายมือของเรานะคะ ของครูกั้งจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ ง่ายๆเข้าใจค่ะ เราตั้งชื่อว่าสื่อการสอนนะคะ สื่อการสอน จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่มันจะเป็นหน้าจอสีดำเราก็มาเพิ่มลูกเล่นกันเนาะ ตรงไปตรงแหล่งสัญญาณนะคะ แล้วก็กดบวกนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เลือก Video Capture Device นะคะ จากนั้นกดตกลงนะคะ แล้วก็เลือกกล้องนะคะ หากว่าเพื่อนๆมีกล้องหลายตัวเนาะ เมื่อได้กล้องแล้วกดตกลงนะคะ ภาพของเราสามารถย่อขยายเล็กใหญ่ เอาไว้มุมบนมุมล่างมุมซ้ายได้หมดนะคะ เมื่อได้ภาพแล้วให้เราไปตรงแหล่งสัญญาณเหมือนเดิมกดบวกนะคะ ไปตรงซอสเนาะ จากนั้นเลือก Display Capture นะคะ กดตกลง เพื่อนๆจะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการนำเสนอหน้าจอของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอของ PowerPoint หรือว่าสื่อการสอนวิดีโอต่างๆนะคะ เมื่อได้ อุปกรณ์2อย่างนี้ก็ถือว่าสามารถทำคลิปได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้จะเพิ่มลูกเล่นด้วยการ ใช้เสียงเพลงคอเบาๆเนาะให้คลิปของเราเพิ่มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปกดบวกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเลือกตรงคำว่า Media Source นะคะ กดเลือกเพลงของเราเนาะ ว่าเราเก็บเพลงไว้ตรงไหนนะคะ ค้นหาเพลงของเรา แนะนำนะคะ เพลงก็ดูลิขสิทธิ์ดีๆนะคะ เพื่อนๆกดตกลง เพื่อนๆอย่าลืมกดตรงนี้นะคะ ตรงลูปนะคะ กดตรงนี้เนาะ แล้วก็กดตกลง เห็นไหมคะ เราก็ได้ทั้ง อุปกรณ์ต่างๆที่เราเตรียมไว้สำหรับเล่านิทานแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าเปลี่ยนภาพนะคะ ของครูกั้งจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนาะ กดเปลี่ยนภาพ ขอลดเสียงหน่อยนะคะ จากนั้นให้เรานำ PowerPoint ของเราขึ้นมานะคะ ที่เราเตรียมไว้ สำหรับการเล่านิทานนะ นิทานของครูกั้งจะเป็นเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะคะ หนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่านะคะ เพื่อนๆก็เล่านิทานนะคะ ให้เป็นคลิปเสียงของเราเนาะ เมื่อเราเล่าจบแล้ว เราก็มาที่โปรแกรม OBS เหมือนเดิมนะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงที่คำว่าหยุดบันทึกนะคะ เราจะได้คลิปวิดีโอเป็นเสียงของเราเล่านิทาน มีภาพ แล้วก็มีเพลงคอเบาๆนะคะ ง่ายไหมคะ หากเพื่อนๆทำได้แล้วก็อย่าลืมเอามาให้ครูกั้งดูด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครูกั้งก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรยังไงสามารถทักมาสอบถามได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูกั้งในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย